นี่คือเบย์ที่สามารถเร่งความเร็วได้กับ Big Bang Pegasus ตัวนี้เป็นสายโจมตี มีโหมดที่เยอะมากครับ จุดเด่นของมันคือ หนึ่ง พี ซี Frame เปลี่ยนโหมดได้ครับ สอง เหล็กเปลี่ยนได้ และ button สามารถวิ่งได้เมื่อมีอะไรมากระแทก วันนี้มาชนกับเจ้านาฬิกากันนะครับ โหมดโจมตี ถึงจะวิ่งได้ถ้าไม่โดนก็เสียแรงเปล่า แถมครับเอามาเจอกับแฟรงค์เลโอน มีแรงขนาดนี้ก็ออกสิครับ เพราะฉะนั้นไปแล้วครับ